สวัสดี วันนี้ จะไป กินส้มตำจะพาทุกคนไปกินส้มตำที่อยู่แถว ตัวเมืองปทุมที่แซ่บมาก เราไม่สบายเราก็เลยอยากจะ กินส้มตำแบบ อาหารแบบเผ็ดๆอะให้มันโล่งๆอะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านแต่จะบอกว่าพาไปร้านไหน บัก8แสนเห็นไหม ก็เดี๋ยวเข้าไปเลย ถึงแล้ว เราจะเข้ามาแล้วเราก็จะหาที่จอดรถ โอ้คนเยอะมาก วันนี้คนเยอะนะคะ โอ้ยวันนี้คนทุ่งนา คนเยอะมาก ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ ร้านแซ่บบัก8แสนสไตล์ลั่นทุ่ง อยู่ถนน 46 ก่อนถึงแมคโครปทุม แล้วก็ก่อนถึงแยกสันติสุข ซ้ายเข้ามา แล้วก็ตรงเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็จะเห็นป้ายร้านอยู่ซ้ายมือ ที่หลายสาขานะคะ แต่ว่าสาขานี้เป็นสาขาหลังแมคโครปทุมค่ะ มาถึงแล้วเราก็มาดูเมนู และเราก็มาสั่งอาหารกันเลยว่าจะกินอะไรบ้าง
เราจะเอาอะไรดี เอาหมูสามชั้น หมูสามชั้นทอดน้ำปลาที่นี่เด็ด หมูสามชั้นทอดน้ำปลา หนึ่ง ก็ ปลาร้าที่นี่หมดเกาเหลากุ้งสด เกาเหลากุ้งสดบาร์บีคิวเกาเหลากุ้งสด เหลากุ้งสดหนึ่ง ข้าวเหนียวหนึ่งดีกว่า ก้อยหมู ลาบหมู หนึ่งสอง ต้มไม่น่ากินหมด
น้ำเปล่า
ที่เอาน้ำเปล่าค่ะ หนึ่ง สองสาม ปีกไก่ทอด แล้วก็เอาตำ อันนี้ ชุดหมูปลาร้าใช่ไหมได้แล้วก็เอาข้าวเหนียวห่อหนึ่งเอ้ยเอาข้าวเหนียวที่หนึ่ง
ข้าวเหนียวมีแล้วนะคะในหมูปลาร้าห่อ
อ๋องั้นโอเคงั้นไม่ต้องเพราะว่าพี่มีสั่งก้อย ไป
ขออนุญาตทวนเมนูนะคะมีก้อยหมูมะนาวหนึ่งนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก้อยหมูมะนาวนี่เอาเป็นสุกหรือดิบ
ดิบค่ะ
แล้วก็สามชั้นทอดน้ำปลาหมูปลาร้า
ค่ะ
เหลากุ้งสดหนึ่ง
ค่ะ แซ่บเหมือนเดิม ยอดมะพร้าว ยอดมะพร้าวมา ดูกุ้ง กุ้งคือเต็ม กินหมดนี่ตายแน่ ขอบคุณค่ะอ๋ออันนี้ก็มีปลาร้า เอาไป ให้ดูอันนี้ ต้องกินกับอันนี้ เผ็ดและโล่งมาก ตอนนี้เราเหลืออีกหนึ่งอย่าง ชุดหมูปลาร้าความจริงที่นี่มีไก่ ทอดที่อร่อยมาก แต่ว่ามาคนเดียวไม่คิดว่าจะกินหมดก็เลยเอาแค่นี้พอ อยากกินอะไรที่มันเผ็ดๆ อาหารเราก็มาครบแล้วสิ่งอย่าง อันนี้มีข้าวเหนียว โอ้โห หมูหมู โอ้
แล้วที่สำคัญที่นี่นะ ระหว่างเรากินอยู่ใช่ไหม ก็จะมีโชว์รำด้วย มาทุกรอบก็เจอทุกรอบนะ แต่แล้วแต่ว่าจะโชว์เพลงอะไร แต่ก็จะมีคนมารำให้เราดูระหว่างกินข้าวอย่างเงี้ยทุกรอบเลย น่ารักมาก แล้วก็จะมีเพลงเปิด บางทีก็จะมีให้ลูกค้าไปร้องเพลงได้ด้วยนะ
กินไม่หมด อันนี้หมดแล้วหมดไปแล้ว เช็คบิลได้ อันนี้ถ้ารู้ร้านกาแฟได้เลยใช่ไหม
ได้ครับได้ครับ
อ๋อ โอเคค่ะ <laughs> เดี๋ยววางของตรงนี้ก่อน โอ้มีเป็ดเต็มเลย เป็ดมีเป็ดมีเป็ดมีเป็ดด้วย น้องเป็ด อ๋อมาแล้วมาแล้ว ไปสั่งกาแฟ เอา ชาเขียวเย็นไม่หวานค่ะ สั่งกาแฟ ใช่ค่ะ เท่าไหร่คะ
55 บาทค่ะ รับเป็นโฟมนมไหมคะนมฟองนมให้มันรับไหมคะ
ไม่ค่ะ
ได้ค่ะ มา100 บาทค่ะ
ค่ะ แมวด้วย
45 บาททอนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่เป็นร้านแมว ร้านแห่งแมว แมวหายไปหนึ่งตัว มะพร้าวนี่นะ มันใกล้มากเลยอ่ะ มันน่าเด็ดมากเลย คือดกแล้วก็แบบมือเอื้อมถึงได้เลยนะ มะพร้าวเยอะ ครับ
แล้วร้านนี้นะ เดินมาข้างๆ เขาก็จะมีร้านคาเฟ่ที่มีบ่อปลา มีเต่า มีเป็ด แล้วก็บรรยากาศดีมาก แล้วก็มีน้องแมวด้วย เจ้าของร้านน่าจะเป็นทาสแมว แล้วก็ เรากินชาเขียวไป ชาเขียวรสชาติดีมาก แล้วก็มีที่ให้อาหารปลานั่งชิลๆเย็นๆ หลังจากกินข้าวมาอิ่มๆ นั่งพักสักแป๊บหนึ่งจิบกาแฟหรือว่าจิบชาเย็นๆ แล้วค่อยกลับบ้าน อันนี้ฟินจริงๆนะ
ของกินด้วยเหรอ ไปกิน อยากกินอาหารปลา
บรรยากาศของร้านนะ พนักงานก็จะมาต้อนรับดีมาก แล้วก็จะมีโต๊ะให้เราเลือกมากมายนะ แล้วก็จะมีตาข่ายให้เรานั่งเล่นริม ทุ่งนา แล้วก็มองเห็นวิวทุ่งนา ตอนนี้ข้าวกำลังออกรวงก็จะเหลืองๆเขียวๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่เขาเพิ่งหว่านก็จะแบบ มีโคลน แต่ถ้ามาช่วงที่ข้าวกำลังเขียวๆยังไม่ออกรวงก็จะเป็นสีเขียวตัดกับท้องฟ้า คือบรรยากาศดีมากจริงๆ
อ่านกัน
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปมาจนจบคลิปนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจกดติดตามกด Subscribe เพื่อ รอดูว่าต่อไปพัดจะพาไปกินไปเที่ยวไปลุยกันที่ไหนนะคะกดติดตามด้วยนะคะ
อิ่มแล้วกลับบ้านได้
ขอบคุณค่ะ
สโลแกนของร้าน ถอยให้สุดแล้วหยุดที่ต้นกล้วย <laughs> ทุกคนไม่มีทุกคันไม่มีใครถอย ทุกคันใช้หน้าหมดเลย ใช่กลับบ้านกันมาก ชาเขียวก็อร่อย รู้สึก รสชาติ แล้วก็กินยา กลับไปนอนพัก บายทุกคนกลับบ้านกัน